พี่แอนสวยมากครับ
อเล็กพี่หวานพี่หวานชอบมาก
โอ้ยซีกี้สวยมาก
สวยมากค่ะ ทุกคนนะคะเดี๋ยวน้องฝ้ายมานะคะ
พี่นัทสวยมากครับ
เดี๋ยวมีอีกเยอะนะคะ
พี่คริสติน่า สวยมากครับ
พี่ซีพี่ซี พี่ขอบคุณใจหน่อยส่งตัวด้วยส่งตัวด้วย ส่งตัวด้วยเออเออ
พี่ดอมสวัสดีครับ เอสเตอร์ พี่เคนพี่เคนพี่เคน น้องคีนน้องคีนครับน้องคีน
น้องกล้องน้องกล้องกล้อง
โทมัสจุ๊บจุ๊บโทมัส
โทมัสโทมัส
โทมัส
โทมัสโทมัสกล้องกล้องโทมัส
แจ้งเดินไปส่งที่นั้นน่ะ กลับบันไดเลื่อน
โทมัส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 กล้องกล้องโทมัส พี่นะพี่นะพี่นะไอ้ตาลคิดถึง ไอ้ตาลคิดถึงไอ้ตาลคิดถึง โอ้ย พี่นะไอ้ตาลคิดถึง ไอ้ตาลคิดถึงไอ้ตาลคิดถึง
วิกเตอร์วิกเตอร์วิกเตอร์ดีครับ พี่อนันดา พี่อนันดา หล่อมากค่ะพี่
ไปลงที่
ไปสิครับ
ไปไหนอ่ะ
พี่จาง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 
พี่จาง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  เฮ้ย ไปไหนแล้ว เออ
คุณสลาเฮโยสลาเฮโย พี่บาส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  เห็น น้องน้อง
มาร์คมาร์คมาร์ค พี่กลับแล้วเหรอ
อังลีครับอังลี
ลีลีเดี๋ยวลี ทีมของอุ่นก่อนของ
น้องคินน้องคิน
น้องก้องน้องก้องน้องก้อง
จุ๊บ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 
อา
มีงานเช้า
อองลี พี่จาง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 